นี่ฮะ พระหลักล้านเมืองไทยอันนี้หนูแท้
สวัสดีทีมงานสั้นกว่าทุกคนพี่ภูสิทธิ์ สวัสดีพี่ภูสิทธิ์แก้ววานิชครับ โอ้โห อาจารย์หลวงพ่อคงบางกระพร้อม
นี่เหรียญพ่ออยู่วัดบางน้อย109 ปีก็เท่ากับ25 2459เท่ากับเหรียญอายุ108 ปี จะ109 ปีปลายปีเนี้ย
เหรียญหายากเมืองแม่กลอง สุดคลาสสิกเลยครับเหรียญนี้
นี่แล้วเหรียญ โบราณเหรียญเก่าเนี่ยถูกแขวนใช้จน นะ สึกหมดแล้วจะเหลือสวยๆเนี่ยน้อยมาก พระเครื่องนะครับคนเก็บพระเนี่ยเก็บอยู่4แบบ แบบแรกเนี่ยเก็บเพื่อใช้พุทธคุณ ก็ต้องไปรู้เรื่องอักขระเลขยันต์เพื่อให้รู้ว่าพระแบบไหนที่เหมาะกับอาชีพเรา แบบที่สอง เก็บ นะเพื่อ อวดโชว์
ใช่
นั่นแหละครับทำไมเราต้องใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ทำไมเราต้องขับซุปเปอร์คาร์ นั่นเลย นะครับพระเครื่องที่จะอวดโชว์ได้ก็ต้องเป็นพระที่มูลค่าสูงอย่างแท้จริง
เก่าแล้วสวย
มูลค่าสูงส่วนมากก็จะอยู่ในพระเครื่องที่ นะหาของไม่ได้แล้ว ถ้าที่ไหนก็มีที่ไหนก็มีจะแพงไหมล่ะ ต้องพระเครื่องที่หาของไม่ได้แล้วมูลค่าก็จะสูงขึ้น นะครับแบบที่สามนะเก็บไว้เพื่อ สร้างเป็นอาชีพไง รู้ราคารู้ว่าเซียนคนไหนซื้อดี แล้วก็ไปหามาเพื่อปล่อย เช่าหาเอาส่วนต่างคือแก่นแท้ของเซียนพระนะครับหาพระดีให้ได้ แล้วก็ไปปล่อยแล้วได้กำไร ดังนั้นพระเครื่องเนี่ยบอกพระแท้ต้องขายได้ทุกที่มันไม่จริง พระแท้ต้องขายคนดูเป็น เซียนพระจะรู้กันว่าหลวงพ่อเนี้ยใครซื้อดี ใครดูเป็นถ้าคุณเอาพระเครื่องอย่างเนี้ยเพราะอยู่เนี่ยไปให้คนที่ดูไม่เป็น
ใช่
เขาก็ต้องส่งภาพไปถามคนอื่น สมมุติว่าผมบอกซื้อ200,000เขาจะซื้อคุณ200,000ไหมเขาก็ต้องบอก150,000
ใช่ แล้วก็
ในกรณีที่แบบว่านะโชคดีคุณไปเจอไอ้คนนั้นส่งมาให้คนดูเป็นดูถ้าไอ้คนนั้นส่งมาให้คนดูไม่เป็นดูไอ้คนดูไม่เป็นคนนั้นก็ต้องส่งไปถามอีกคนนึง ไอ้นั้นบอก150,000มาเหลือไอ้นี่130,000เลย เขาก็ต้องบอกคุณ100,000
อืม
ใช่ไหมครับดังนั้นพระเครื่อง ต้องขายคนดูเป็น ขายคนดูเป็นแล้วคนนั้นน่ะ นะ ต้องมีลูกค้าหรือว่า มีความใกล้ชิดกับ วัตถุมงคลนั้นๆ
ใช่
คนเหนือซื้อพระเหนือคนใต้ซื้อพระใต้
อ่าถูกต้อง
ผมคนราชบุรีซื้อพระภาคตะวันตกราคาสูงกว่าคนอื่น
อืม
ดังนั้นถ้าคุณนำพระราชบุรีไปขายคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ราคาสูงเท่าผมนี่ไง
เออใช่
พระเครื่องต้องขายคนดูเป็นดูเก๊มา20คน มาเจอคนดูเป็นคนเดียวดูแท้คุณก็ขายได้ อย่าไปเชื่อครับว่าพระแท้ต้องขายได้ทุกที่คนดูพระเป็นไม่เท่ากัน
ถูกต้อง
มันเป็นวาทกรรมที่ผิด จากไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องจริงของวงการพระเครื่อง นะครับ แล้วก็แบบสุดท้าย เก็บไว้เพื่อเป็นทรัพย์สินในอนาคต สำคัญครับพระเครื่องเก็บแล้วขึ้นจริงไหมนักข่าวถามผมเยอะมากนะ
อืม
จริง แต่พระเครื่องที่จะเก็บแล้วมูลค่าสูงขึ้นน่ะต้องเป็นพระเครื่องที่ไม่มีของแล้ว พระเครื่องที่จะขึ้นเนี่ย คือต้องเป็นพระที่มีความต้องการแต่ไม่มีของแล้ว
อืม
นะฮะคุณคิดดูสิถ้าพระเครื่องที่ที่ไหนก็มีจะแพงได้ไหม
ไม่ได้
พี่เก็บไปนะอันนี้10,000จะขึ้น โอ้ยังเหลืออยู่อีกเป็นหมื่นหมื่นองค์อ่ะ
อืมอืม
คุณอยากจะขาย 20,000 ที่นู่นก็ยังมี 8,000 ที่ตู้ไหนก็มี
อ่าใช่
7-8 พันหมื่นอ่ะจะขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แต่พระเครื่องที่เพิ่มมูลค่าพี่ออสมากระพร้อมอย่างพ่อคงมากระพร้อมเงี้ยอย่างพ่อคงมากระพร้อมเนี่ยเห็นป่ะไม่มีเหรียญแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ก็ปีเนี้ยอยากได้ของเขามาให้ไว้ล้านหนึ่งเขาไม่ขาย
อืม
ปีหน้าก็ต้องมาให้ล้านสอง
ใช่
ล้านสองเขาไม่ขายก็ยังหาที่ไหนไม่ได้ก็ต้องมาให้เขาล้านห้า
สวัสดีพี่เสาวรสครับส่งดาวให้100 ดวง
ขอบคุณครับ นี่ขอบคุณทุกท่านที่ส่งดาวให้เห็นไหมมันง่ายๆเลย พระเครื่องที่จะเพิ่มมูลค่าได้ในทุกๆปีต้องไม่มีของแล้วแต่ความต้องการยังมีอยู่ ไม่ใช่บอกโอ้อันนี้จะขึ้นนะผมเอา 20,000 หลอกขายได้ครั้งเดียว
อ่าใช่
เพราะไปหา10,000ที่ไหนก็ได้
อืม
แต่คนที่ไปซื้อ 20,000 น่ะคือไม่รู้เลยว่าที่ไหนก็มี
อืม
ไปเจอเซียนคนแรกเขาบอกว่าหายากก็เชื่อเขา นั่นแหละครับผมจึงบอกว่าศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องเก็บแล้วเพิ่มมูลค่าจริงไหมไม่รู้ก็ใช่เบญจภาคีเคยราคาลงไหม
ไม่เคย
เหรียญวัตถุโบราณเนี่ยอย่างพ่ออยู่บางน้อยเคยลงไหมพ่อคมกระพร้อมเคยลงไหม
ไม่ลง
พอห้องพอหัวปู่อินเนี่ยเคยลงไหม
ไม่ลง
ดังนั้นพระเครื่องที่เก็บแล้วไม่ลดมูลค่าเนี่ยนักเล่นพระรู้ ไอ้พวกพ่อค้าจะมาหลอกคนรู้ไม่ได้
อืม
แต่คนไม่รู้ เขาบอกว่าหายากก็คิดว่าหายากจริงเก็บแล้วจะขึ้นก็คิดว่าจะขึ้นจริงเซียนคนนั้นเคยเป็นคนดีดีได้แล้วเลวได้ไหม เซียนคนนี้เคยเป็นคนเลวเลวได้แล้วกลับมาดีได้ไหม
อืม
นะฉะนั้นถ้าคุณดูพระเป็นเองอ่ะ คุณจะไม่โดนหลอกคนเคยดีตอนนี้ก็มาหลอกคุณได้
อืมใช่
ใช่ไหม ดังนั้นผมจึงบอกว่าคุณจะเห็นเซียนพระหลายๆคน ที่ผันตัว นะใช้ชื่อเสียงตัวเอง มาเล่นตลกกับวงการพระ แล้วก็เกาะโกยตังไป
อืม
แล้วก็เลิกเล่นพระเห็นไหม หรือถ้าคนยังไม่รู้เท่าทันก็ยังเล่นตลกต่อไปอีก
อืม พระที่เพชรสันขวานนำมาแบ่งปันคือพระที่ไม่มีวันลดคุณค่า อยากเห็นเหรียญพระชุ่มราชคามรุ่นแรกอาจารย์พอมีให้ชมเป็นบุญตาไหม
อ่ะ ผมไม่ใช่เซเว่นนะ ไอ้เจ้าโอไปเปิดถาดพระราชบุรีมาดิ นี่เห็นไหมครับ พ่อชุ่มราชคาม ที่หายาก ที่หายาก กว่าเหรียญคืออะไร
ล็อกเก็ต
นะล็อกเก็ตสกรีน
ใช่ล็อก
ที่เขาเรียกว่าสแตม25 ศตวรรษเก็บได้ทุกเนื้อเพราะทุกเนื้อก็มีเรทราคาที่แตกต่างกันไปการจะเก็บพระขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของเราที่จะแบ่งมาเก็บพระเป็นเงินออมไม่ได้เหมือนแบ่งตังค์มาซื้อทอง
ถูกต้อง
เหมือนแบ่งตังค์มาซื้อที่
ดีทุกเนื้อพี่ จิตรดาก็มาพระเครื่องขายได้ต้องขายคนที่เขาอยากได้และมีความต้องการ
นะครับนั่นแหละครับ
ว้าวว้าวพี่ปีเตอร์ แบ่งนะปกปูใจครับกำลังดัง
นี่ ต้องบอกว่าโดนเก๊กันจนท้อ ถ้าแท้ เห็นไหมหยิบมาเนื้อต้องเก่าเหมือนปู่จันทร์บ้านยางเพราะป้องหลุมดิน
ใช่ หนึ่งในเบญจภาคีพระนาคปกเมืองไทย
ใช่ถ้าเก๊ก็จะไม่ได้เก่าใช้ความเก่าในการดูพระง่ายๆ
โอ้โห ดูง่ายจริงครับองค์นี้ เนื้อเดียวก็ปิดตาปู่จันเลย
นี่
ทรงคุณค่าครับนาคปกปู่ใจวัดเสด็จ ปิด10,000ซุ้มประตู สวัสดีพี่วราพลครับ
นี่
โอ้โหพี่คณาทิพย์บอก2 นาที ไม่ค่อยเจอตัวจริงแล้วช่วงนี
ไม่เจอ
้
นี่ถามว่าทำไมปู่ใจเนี่ย ราคานะไม่แพงเหรอคุณไม่เจอแท้แท้ไม่มีถูก ผมบอกเลยคุณไม่เจอแท้แท้ไม่มีถูกครับ
ยันทอกเป็นทั้งเมตตาและแคล้วคลาดแบบนี้เก้าจริงๆเนื้อเหมือนติดตาก้านยาว
นี่ อ้าว ปู่ใจว่าเสด็จแท้แท้ ตอนนี้รายการหนุ่มคงกระพันนี่มาทำใกล้จะ on air แล้วด้วย
ใช่
นาทีเดียว
มาแล้วครับเปิดแรก 8,000 บาท เวลาเดินแล้ว มาที่ 8,000 บาทครับมาที่ 10,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 12,000 บาทแล้ว อยู่ที่ 12,000 บาทครับพี่สิทธิรอบอกสวยเป็นเนื้อเมฆพัดครับพี่
นี่นะ
20,000 ก็ไม่แพงครับองค์นี้
หาแท้ให้ได้เถอะ
20,000ยังหาไม่ได้เลย
โดนเก๊กันจนท้อครับ
20,000เดินสนามหาไม่ได้ครับหายาก
อยู่ที่ 13,500 บาทครับราคาสุดท้าย เนื้อดูง่ายดีจัง ยังมีผิววิบวับวิบวับอยู่เลย พี่แมวของหนองบัวบอกสวยครับ อยู่ที่ 13,500 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 14,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 14,000 บาทมาที่ 14,400 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 14,400 มาที่ 15,100 บาทครับ
ผมบอกให้นะ10,000 กว่าบาทยังถูกกว่าเหรียญพ่อเนื่องยังถูกกว่าเตาสุขใจ แล้วพระแบบนี้คือพระที่หมดจากนะวงการไปแล้ว นี่
มาที่ 15,100 มาที่ 10,000
คนอยากได้แต่กลัวโดนเก๊
โอ้โห
ปู่ใจเกิดปีเดียวกับเพราะเปลี่ยนวัดใต้นะ05ท่านอายุ100 ปีมรณภาพ2505เกิด2405
โอ้โห
แก่กว่าพระโคมากระพร้อม7 ปี
อยู่ที่ 15,300 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ผมบอกคุณเลยว่าเวลาเก็บพระเครื่องนะรู้ แล้วเก็บ พระแบบนี้คือพระยอดนิยมที่หมดจากสนามพระไปแล้วคนที่เขาดูเป็นเขามีความต้องการตลอดเวลา นี่คือพระที่ไม่เคยลดคุณค่ามีแต่เพิ่มคุณค่า
ปิดไปที่พี่คณาทิพย์นะครับ 15,300 บาทถ้วน แท้ดูง่ายเข้มขังครับพี่หนูธนกิจ ราคานี้ไม่ได้นะครับพระผู้ใจหลายๆหมื่น
ต้องบอกเลยของแท้ไม่ได้ถูกและถามว่าคนจะอยากได้พระไม่ได้กลัวโดนเก๊ที่นี่คุณไม่ต้องกลัวเก๊ครับ เห็นไหมมาที่นี่คุณไม่ต้องกลัวเก๊ แล้วปู่ใจเนี่ยผมบอกคุณเลยนะ ปู่ใจเล่นหากันมาก่อน นะ พอเนื่องเล่นหากันมาก่อนพระเกจิยุคหลังๆเป็นอาจารย์ปู่ยอดเป็นศิษย์ปู่ยิ้ม ปู่ใจแก่กว่าพ่อคงมากระพร้อม พ่อคงนะอ่อนกับปู่ใจ7 ปีปู่ใจอายุยืนถึง100 ปีเกิด2405ปีเดียวกับพ่อแช่มปีเดียวเขาเปลี่ยนวัดใต้
โอ้โห
มรณภาพ2505อายุท่าน100 ปีพอดี
ขอพ่อพินเนื้อเงินด้วยครับอาจารย์ โอ้โห มีแต่ของเด็ดพี่ธนัทแก้วจำปาวันนี้พี่คณาทิพย์กวาด
โอ้พี่อาดีกว่าสุดยอดเลยผมบอกเลยสุดยอด เนี่ยครับสมเด็จจิตรลดา นี่ตลับเพชรแท้นะครับ
จิตรดาสวยมาก รอชมประมูลจิตรดาครับได้ครับพี่ เดือดสุดๆครับวันนี้จิตรดาองค์เป็นล้านพี่วิบูลย์ หลวงพ่อฟัดครับได้ครับพี่จุน
นี่ฮะ พระหลักล้านเมืองไทยอันนี้หนูแท้ เป็นเมตตามหานิยม
สุดคลาสสิกเลย
ข้างหลังต้องแปะ ทองคำเปลวแท้
ตัวจริงเลยครับองค์นี้ ไม่ใช่จะหากันได้ง่ายๆโอ้โหใครจะเป็นผู้มีบุญวาสนาครับวันนี้ ซ้อมตรงไหนมาครับ
ด้านบน
ด้านบนครับพี่ โอ้โห เนื้อนี้แท้ดูง่ายเลย
เฉพาะค่าซ่อม 20,000 นะ
ใช่ไม่ได้ซ้อมถูกๆนะพี่จะไปหาเนื้อที่ไหนอะ โอ้โห สุดจริงครับสมเด็จจิตรดาทำจากฝีพระหัตถ์
คือองค์เนี้ยตอนนั้นอ่ะผมซื้อมา130,000
พระบาท ใช่
พระเปล่าเนี่ยซื้อมา130,000
นานมากแล้วแหละ
เฉพาะพระเปล่าซื้อมา130,000 130,000กัน1,500,000ไม่ซื้อก็นอนไม่หลับ
แค่เศษเฟี้ยวยังหลักแสนเลยครับ
นี่
อยากได้เลยจัดมาโอ้โห
ยอดนิยมตลอดกาลกำลังแผ่นดิน
ล้านล้านล้านพิธนัท ปิด150,000ขอครับพี่พีรพันธ์
โหนี่ ต้องบอกว่าเนี่ย สมเด็จจิตรลดา พระเครื่องล้ำค่าของเมืองไทยฝีพระหัตถ์ในหลวง
สมบูรณ์สมบูรณ์เปลี่ยนมือกันไปล่าสุดต้องมี2 ล้าน
ครับก็ล้านกว่าถึง2 ล้าน แบบนี้คือ ราคายังสามารถจับต้องได้ ใครอยากได้กดหัวใจมา นี่ผมต้องเขียนราคาใส่มือไม่เขียนราคาใส่มือไม่ได้เป็นพระในฝันของนักสะสมทุกคนแล้วครับ เก๋เยอะแยะมากมาย
สวัสดีพี่สุมานสุขเพื่อครับ
นี่สมเด็จจิตรลดา2 นาที ขอคอมเมนต์เกี่ยวกับพระสมเด็จจิตรลดาหน่อย
ได้เห็นพระหลักล้านแล้ววันนี้พี่คมสันบอกเก๋เป็นเข่ง
ก็เพราะว่าแท้มีจำนวนจำกัดไงครับ
ทำจากฝีพระหัตถ์รัชกาลที่9
นะฮะดินศักดิ์สิทธิ์นะ ทั่วแผ่นดินนะครับสีจากนะ เรือ พระที่นั่ง นี่ชันนาเรือพระที่นั่งด้วย นะครับ
โอ้โห
เกสรดอกไม้ที่วัดพระแก้ว
โอ้ไม่ธรรมดาเป็นพระที่มีมูลค่าหลักล้านมานานแล้ว
แน่นอนครับ
อยากชมการประมูลหลวงปู่เข็มได้ครับพี่สักครู่จริงๆราคาพระองค์นี้ถือว่า ฝันอยู่ไม่ไกลเกินฝัน
อ้าว2 นาที
พระในฝันของนักสะสมหลายๆคน2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับพี่
ก็บอกว่าราคานี้ไม่รวมตลับนะครับ นี่พอใส่ตลับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ราคานี้ไม่รวมตลับครับ
เปิดแรกมาเวลาเดิน
ราคานี้ไม่รวมตลับนะครับไม่รวมตลับย้ำครับผมจะว่าเริ่มไปยัง เวลาเดิน
มาแล้วครับเปิดแรก 50,000 บาท เวลาเดินแล้ว
ไม่รวมตลับนะครับ นี่
อยู่ที่ 50,000 บาทครับมีเส้นเกษารัชกาลที่ 9 มาที่ 100,000 บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่มานะครับ
จะได้แขวนจิตรลดาแท้ๆเนี่ยมันยากแล้วเพราะนายหลวงเนี่ยท่านแจกให้กับคนที่ทำคุณงามความดี
ยาก
นี่ นะแล้วก็ ท่านทำถึงปี12ก็ไม่ได้ทำอีกเลย นะฉะนั้นคนที่ได้รับพระราชทานไปเนี่ย นะ ก็แค่ปี12จึงเป็นของที่มีราคาสูง นี่เขาบอกว่าท่าน นะ กดเองทีละองค์ นั่นแหละครับ โอ้นะ
อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 120,000 บาทมาที่ 130,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 150,000 บาทแล้ว ลุ้นผู้มากบารมีครับอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โหต้องบอกว่า150,000นี่ราคาเท่ากับ ถูกกว่าเหรียญปู่ทิม
สวยสมศักดิ์ศรี
ถูกกว่าพ่อกล้วยหนุมานถูกกว่าปู่ริ้วรุ่นแรก นี่เผลอๆถูกกว่าพระใหม่ๆที่เพิ่ง สร้างอีกด้วยซ้ำการที่จะได้พระกำลังแผ่นดินขึ้นเหนือในแผ่นดินเนี่ย โอ้โห
อยู่ที่ 150,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เป็นเรื่องในฝันไปแล้ว
พี่จัดผลถามว่าซ่อมตรงไหน
ด้านบนนะพี่ชัยพล
ซ่อมด้านบนนิดเดียวครับพี่จัดผลครับ อยู่ที่ 150,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ค่าซ่อม 20,000 อ่ะ ซื้อ130,000ซ่อม 20,000 อ่ะ
โอ้โห
เพราะว่าแสนกว่าบาทเนี่ยไม่งั้นก็โดน 1.5 ล้าน 1.6 ล้านอะครับ
อยู่ที่ 150,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โหอย่างนี้แขวนสบายถ้าราคานี้นะ ผมยังไม่มีกำไรเลย
มาที่ 150,000 มาที่ 100,000 ฮะ
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว
มาที่ 154,000 บาท
โอ้ย
มาที่ 155,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 155,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 158,000 บาทที่พี่ณัฐวุฒิมาที่พี่ณัฐวุฒินะครับ 158,000 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห
โอ้ยพี่นัท
ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ
โอ้พี่นัทนะ นี่คือนักสะสมตัวจริงเลยผมจะบอกให้
158,000 บาทครับโอ้โห เฉียดฉิวจริงๆโอ้พี่ธเนศพลมา 159,000 ไม่ทันนะครับ
นี่พี่จะได้ผลยังต้องมา
รายการนี้เป็นพี่ณัฐวุฒิได้นะครับโอ้สวัสดีพี่ธเนศพลด้วยพี่ณัฐวุฒิบอกว่าขอบพระคุณมากครับ
ไม่งั้นต้องเสีย 1.5 ล้านขึ้นน่ะ
โอ้โห ตลับต้องเอาด้วยแล้ว
ตลับเพชรใบนี้ 80,000 ครับ 78,700
ตลับเพชรใบนี้เท่าไหร่นะพี่
78,700
78,700โอ้โห พระกำลังแผ่นดินพระในฝันครับพี่ณัฐวุฒิ
ก็ ตลับไม่ต้องเอาก็ได้ถ้าพี่ณัฐวุฒิจะ แขวนใช้ใส่ตลับสแตนเลส หรือว่าจะใส่ตลับทองธรรมดาไม่มีเพชรก็ได้ เพราะว่าใบเนี้ย ก็จะใส่นางพญาใส่อะไรได้ปกติ
จิรดาราคานี้เหมือนตัดตลับทองฟรี พร้อมตลับราคานี้ถือว่าถูกมากครับไม่ใช่ครับพี่
ไม่ได้พร้อมครับพี่
ไม่ได้พร้อมครับพี่โกมันโป่งครับโอ้โห
นี่แต่ถามว่าถ้าพี่ณัฐวุฒิ รับตลับด้วยตลับก็ไม่ลดคุณค่าอยู่แล้ว รับประกันทองแท้เพชรแท้ทุกเม็ดแต่ถ้าพี่ณัฐวุฒิไม่รับตลับจะเก็บทุนทรัพย์ไว้เช่าอย่างอื่นก็ได้อีกเพราะว่าตลับแบบนี้ตัดมาแล้วเราสามารถใส่พระได้หลายองค์ อ่ะโอเค
สลับกันใส่ได้